ดูแลให้ท่านด้วยนะครับท่านมาในหน้าที่
นี่พี่น้อง อันนี้มองนั่งกินข้าวเขาได้นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งสิให้เบิ้ง
ด้วยนะครับปัจจัย
ได้มองนั่งดีบ่ดีพี่น้อง
ที่นอนทิ้งไปท่านไม่สามารถที่จะนำไปได้เนาะครับดูแลให้ท่านด้วยนะครับอ้าวออกมาแล้วครับหมอนหนึ่งใบ
เบิ้งโลด <laughs> อันนี้เต้นได้พี่น้องเต้นอันนี้มองนั่ง สุดยอดถึงใจอะพ่อยคัก
หมอนหนึ่งลูกนะครับใครเอ่ย
เดี๋ยวเฮาสิ ไปเบิ้งข้างในก่อนอย่างนี้เสียงอีหยังแซวแซวดีอยู่น้ำพ่อแหลมมื้อนี้
ของคน แล้ว ได้ที่นอน ได้ที่นอนได้หมอนในห้องมันคงที่นอนหรอครับ
นี่พ่อแหลมแม่นุ่งหญิง
ที่นอนจะได้หมอนได้ที่นอนครับครับ
เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ้งในเต็นท์ก่อนอย่างนี้จะเสียงแซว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 
มันก็แดงครับแดงแดงที่โอ้นอนหิมะครับครับเพื่อเอาอะไรต้องเพื่อเอาหมดก้อนหิมะนะครับเลื่อยเข้ามาเลื่อยเข้ามาครับเลื่อยเข้ามา
บอกในน้ำเนี่ย
โอ้
ถ่ายไว้ประทามันไม่ได้เห็นกันอีก
จะอ่อนธรรมชาติครับดีใช่หนอนก็หลายก็ดีหนอนก็หลายแล้ว
มาทางนี้ไม่หันนะเขาหันนะ อาจารย์เกียรติ
อ่ะ
จากคนเช่าในไทย ไทยเต็มนะครับไทยเต็มหลังวันนี้เหลืออยู่ก่อนหลังสำหรับเด็กเป็นก้นกันอยู่บ้านเฝ้ามาตัด
ความยากนั่น
เอาซื้อซื้อคือหลานผม
อันนี้ใช่แม่ก็บาทนี่ล่ะ ไปออกไปให้กู
ครับ
ลูกหลายแม่
เรียกเข้ามาครับเรียกเข้ามานะครับมาเด้อครับพี่น้องเขากันไหนครับคุณของมาฟังล้ำนะครับ
ทายใจความในวันของเขา
มา
ขอมาฟังล้ำนะครับ
แล้วเราพอกันแบบนี้
ก่อนล้ำมาทันล้ำกับมาเชียงโชคเชียงดวงเพื่อนถ้ามาเชียงโชคเชียงดวงก็ไปที่กองอำนวยการนะครับ
คันขึ้นบ้านใหม่มันบ่ไกลแม่บ่ได้ไปเลยบ่ตา
ฟ้า บูชากระเบื้องนะครับ บูชากระเบื้องที่
นะครับ
ในการ
มันแพงกันยังไปเนาะแม่ไปอีกจักหน่อยนึงก็ฮอดแล้ว
อยู่หน้าก็ดีหลังท่านก็ดี
ไปบ่ได้ ไอ้บัตรคิดว่าแม่ก็ว่าจะไปนี่แล้วเนี่ย
เฮีย
ตามโลกข้างตามอยู่
มาหาหาเงินกัน
สาธุแม่ได้หา
แก้ว
โอ้ยคนเฮ็ดไปหลายหลายกูแม่เหนียวนะเฮ็ดไปจนมาหลายหมื่นแล้ว
หลายมื้อแล้วบ่แม่
หลายเมื่อแล้วบ่แม่
หลายหมื่นสามหมื่นกว่าของอะไรของอะไรของแม่หลักสอนออกไปกับไง
เออ
ของน้องโซเฟียพอ คันเมื่อใดนะมานาเท่าไรแม่ก็ไปบ้าง
<laughs>
น้องก็เท่าไรแม่ก็ไปบ้าง
แม่เพิ่นก็เลยอั่นน้ำยาขนมจีน
แม่ใกล้แม่
มกหน่อไม้มกปลา บักม่วงกวน น้ำยาข้าวปุ้นบักม่วงดิบพี่น้องมาฝากเขามาหาลูกชายแล้วเทื่อนึงบ่เจอ ก็เลยเขามาอีกเทื่อนึง
ใครจะบุญใครได้บุญโอนนะครับที่มีคนลูกเก่าที่ลูกว่าแต่ละเรา
ครับ
ก็ไม่ได้จบแต่เรา
นะโอเคกันแม่ผมแต่งหน้าก่อนนะครับ
ให้ ใครนี้
จ้า
ถ้าไปจะไปกินอยู่
จะว่าคือทอดหลายจนว่าฝัน
แม่
คุณแม่
คือถอดลายจะว่าฝันว่าซั่น
ฝันว่าได้มากอดปักหลาแล้วพะนะไอ้แค่
จ้าได้มาหากันแล้วล่ะบัดนี้มื้อนี้ มื้อนี้ได้มาหากันแล้วแม่
โอ้ยคุณแม่
มีมีแฮงแล้วมื้อนี้เออ
คัน คันสมมุติว่าคันที่ไปบ้านนี่คันเตลิดไปบ้านแม่ไปแก้เอาเขาก็ดีเด้เนาะ
ตรงมุดเอาบ่ได้ดอกมันหนักมันเป็นรถเก๋ง
แม่นแม่มันรถเก๋งมันพื้นที่หน่อย
เก๋งเอาบ่ได้ดอก
แม่ โทรหาแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วโทรหาแม่แม่ว่า
แม่สิไปใช้กับน้องอุ้งหญิงก็
สุด น้ำใส่สุดเพชรอยู่ใส่
ย้ายกลับมาครับ
เพชรมันสีลาย
ครับ
สาธุ
เสียดายอยู่ คันเมื่อบ้านเฮาสิยังพอเป็นเป็นตาไปเอาได้ไปอีหยังได้
คัน คันถือเลขก็
จากคุณร้อนเลยร้อนเลยไฟ
พอได้แต่ไส้ ถือกุ้งวาดอยู่เลขกันนะ
บ่แม่โอ้
เออ
คือหมานแท้หมานสุงวดได้ตัวนี้
ถ้าก็ได้ไส้ได้แค่ละยี่สิบบาท
เอาแล้วแม่ว่าถ้าเฮาได้ใส่
แล้วหมายเลขเท่าไหร่ ผ้าห่มครับผ้าห่มเอาหมอนมาอีกด้วยครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
นะ ครับครับเออของก็ออกผ้าห่มก็ออกจังไหนล่ะ
แม่เจจีและ ย่าย่ามานะนำที่
ของก็ออกผ้าห่มไหนทำไมล่ะ
ที่คุยเป็นหมู่เมื่อคืนนี่เพราะว่าเมื่อคืนนี่งานยกเลิกก็พากันตีตัวมาพี่เลย
นี่ก็ออก เออผ้าห่มผืนยี่สิบบาทพี่น้องด้วยกันด้วยกันเลย
ตีรถมานี่เลยแล้วก็ ขอขอบคุณคุณแม่เจจีสำหรับค่าที่พัก
ผ้าห่มผืนสิบบาทเอ้ยยี่สิบบาทถึงเอาเลยนะ
เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้คุยกับลูกก็เห็นลูกหาหมองพักยาก
ถึงว่าเอาครับถึงว่าเอาเออมาเอาเด้อครับของ
เพราะว่ามัน เพราะว่าเฮามาผิดเวลามันก็อะเวลาราคามันก็อาจสิสูงแน่พี่น้อง
เรื่องครับ
กับน้องต้นน้ำเมื่อคืนนี้พากันแล่นหาหม้องห้องพักอยู่ประมาณสี่ห้าหม้องพุ่นละ จนมาฮอดนี่ตั้งแต่ตีสามจนเกือบตีห้า อืม นะพี่น้องหมกปลาซิวบ่แม่พุ่นนะ หมกปลาซิวกับหมกหน่อไม้
มาอีกแล้วครับของใหญ่มาดูครับมาซอยกัน
ใส่หมูบ่ โทรไปหาตั้งแต่อยู่ห้องพุ่นละพี่น้อง
ถึงมาจับใจ
แม่แม่เฮ็ดแนวกินมาให้เด้อว่าซั่น
เอาจะกันเอา นะครับ มีมาการเอาจ้อยกันนะครับมาซอยกันมาซอยกันที่จะเอา
แล้วก็มีแม่โทรมาหาเลยนะว่าให้ไปไหว้ ไปไหว้หลวงปู่
เริ่มที่ดีกันเลยแล้ววันไหนคณะกรรมการนั้น
อะไรนี่แหละ อยู่เทิงศาลาเดี๋ยวสิพากันไปอยู่พี่น้อง
น้องๆเบอร์ไหนพ่อพ่อแม่ที่เป็นคณะกรรมการนี่มีไหมที่พันฟังหลังที่เบอร์ไหนดีเนาะมันน่ะ
สิไปเบิ่งสักครั้ง ว่าเป็นจั่งใด
หนึ่งศูนย์สองครับเบอร์หนึ่งศูนย์สองใครเอ่ยนะครับหนึ่งศูนย์สองโอ้ยได้อีกแล้วคนพอมีวาสนาดีด้วยนะ
ได้ทุ่มแล้ว
หนึ่งศูนย์สองอะไรเอ่ย
ทุ่มยี่สิบเจ็ด
เลขสามหลักในที่เรื่องเทศวาเพราะต้องไม่เป็นเรื่องของที่สองตัวอะไร หนึ่งศูนย์สอง
แม่อิหยังก็แม่ละออบ่
สองด้วยกับอะไรอีกครับ
แม่ละออกับแม่อะไร แม่ละออกับแม่อิหยังอีกผู้หนึ่ง
โอ
ไป้
ได้ผ้าปูไปอีกแล้วครับหนึ่งศูนย์สองได้
ไปหาตลอด ช่วงปิดวงน่ะก็ไปไปบ้านนั้นนั่นก็ไปเพิ่นว่าจำแม่ได้บ่โอ้ยจำได้แม่
ที่กับแขนก็ได้แล้วผมโอ้ยได้อันนี้อีกแล้วผ้าห่มครับผ้าห่มผ้าห่มครับผ้าห่มนะครับ
ไปหากันอยู่ตลอด
มานะครับเบอร์เก้าอี้สิครับเนี่ยโอ้ยพอดีเลยเอาไปนั่งฟังหลังก่อนเนี่ยเป็นไง โอ้โห ได้ไปนั่งฟังลำแล้วก่อนเนี่ยก็บอกพอร้องทำแม่ได้บัตรเนี่ย ได้เก้าอี้
พายุมื้อนี้ยังมีพื้นที่แบบกาง
สองหกแปดครับเก้าอี้มีพนักแขนพิง
เต็นท์กางหยังอยู่ แต่ว่าส่วนมากก็
อย่างนี้นะครับโอ้
ฝนอาจสิตกแต่เมื่อคืนนี่เนาะน้ำมันละหึง
ท่านผู้ หมาต้องมาซอยทำบุญแล้วก่อนเนี่ย
หึงหลายหม้องมันก็เลยสิแบบ
ครับทุกคนครับผมอ้าวพัดลมออกอีกแล้วหนึ่งตัวครับพัดลมออกมาแล้วแอร์เคลื่อนที่แล้วเนี่ย
บ่ค่อยมีพื้นที่ปานใดพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนนี้ตกเบิดคืน
หน่วยแอร์เคลื่อนที่ออกมาอีกแล้วหนึ่งตัว
ตั้งแต่งานจนมาฮอด ตั้งแต่งานเมื่อคืนจนมาฮอดบ้านตัวนี้แหละที่สุมแขนมาเมื่อคืนนี้ก็บ่เซาตกเลย
ใครเลย
เพิ่งจะมาหยุดหว่างเช้านี่ล่ะมั้ง
ว่าแม่เราเอาถึงไว้คือกันอย่างว่าที่ที่เหลือ
แม่พูดนะไปใส่
ก็ดวงดีถ้าดวงดีแม่เพื่อปัญญา
ไป
โอ้ถ้าปรบมือมาแล้วครับปรบมือมาช่วยครับ
สารคามบ่
มือที่อะไรมืออื่น
มือมาช่วยกันไทย
อะ
วันที่อะไรมืออื่น
เอาละครับได้ยังไงเนาะวันนี้นะครับ
เพราะว่ายิบ
ยี่สิบห้าบ่
ห้าไข่ยี่สิบห้าไข่หนึ่งร้อยบาทห้าไข่หนึ่งร้อยบาทไข่ละยี่สิบบาทตักไข่ตักใครได้บุญตัดใครได้กุศลนะครับ
ยิบแปดจะได้ไป
เอาซอยกันตักเด้อครับวันนี้
พากันมาเป่าตุ่นตุ่น
เออ
มาอยู่มานาลาได้ไปอีกแล้วมาตักมาตัก เชื่อเจ้าพูดเดี๋ยวล้อล้อจังไหนแล้วเนาะหมาไม่ได้เราออกบ้านถึงจับออกบ้านถึงเวลาเนี่ยได้ส่วนพยางแบบฟ้า ล้อเรียกคำว่าวาสนาไทยมันแข่งกันตรงนี้ได้เนาะ
เอาสันละพี่น้องเจ้าสาวของห้องมานาก็ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมจ้า
บุญตัวนี้ มันเป็นเจ้าบุญวาสนาของคนหลังแข่งกันบ่ได้แข่งแข่งแข่งขาแข่งได้เราโอ้ตักด้วยเด็กถือได้ของดีไงวันนี้วาสนาเราคนแน่นะเมื่อวาน ครับมานะครับเออมาตัดซอยกันครับมาตัดซอยกันตัดไทยได้บุญตัดไทยได้กุศล
ต่างแต่ละเต้นกับพากันเป่าสุดแล้วพี่น้องเพราะว่ามันเปียกเมื่อวานนี่เนาะ
นะครับ มาซอยกันมาซอยกันครับของใกล้ที่เบิดแล้วบอกกันหน่อยแล้วนี่นะมา เล่เข้ามาครับเล่เข้ามานะครับเล่เข้ามาเล่เข้ามานะครับตัดไทยได้บุญตัดไทยได้กุศลนะครับ ครับมาได้ครับนี้นะครับมาตัดไทยได้กันตัดไทยได้กัน
อืมเลยบักม่วงกินสมแล้วบัดนี้มื้อนี้ นี่
นะครับเลขเข้ามาครับเลขเข้ามานะครับมาตัดไทยได้บุญตัดไทยได้กุศล
ออกเหนียว แม่เราก็เฮ็ดมาดีดี
อะไร หมายเลขสามสองแปดเป็นพัดลมไหม เป็นพัดลมแขวนนะครับ
เกือบเกือบคอลลาเจนมาเสร็จ
สี่ศูนย์สี่นะครับเป็นที่นอนปิ๊กนิกออกอีกแล้วคุณแม่ไว้จากดอกจำปาก็ได้พัดลมนะครับนี่นะเป็นพัดลมออกแน่นะครับ
เข้าแล้วบ่แม่
ครับโอ้เราโชคดีนะครับอ้าวที่นอนปิ๊กนิกสี่ศูนย์สี่ออกมาอีกแล้วนะครับใครคนที่โชคดีได้ที่นอนเนาะ ครับโอ้เสร็จแล้วมีคนโชคดีของใหญ่เริ่มออกนะครับของใหญ่เริ่มออกไปสิมานะครับเออ
เอาสั้นแล้วพี่น้องอันนี้ก็มาอัปเดตกันนะพี่น้องเนาะ
ของเล่เข้ามาเล่เข้ามาของกำลังจะออกนะครับทุกอย่างที่แขวนอยู่ตรงนี้นะครับ
สคริปต์นี้แค่ขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า
เอาใส่